สรุปอัปเดตใหม่ประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกเลยก็คือเหมือนจะเป็นกิจกรรมแจกของอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจะเริ่มวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารอดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง ต่อไปคือเกาะใหม่โดยเกาะใหม่จะอยู่ด้านขวาของ Forsaken Shore ตามนี้เลย เกาะใหม่ก็จะมีแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็ปลาใหม่แปดตัว ซึ่ง อี พี ที่ได้และราคาปลาก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ Limited Bubble ใหม่ตามสูตร โดยใต้เกาะก็จะมีซากโบราณด้วยแต่ตอนนี้ยังทำอะไรกับมันไม่ได้ต้องรออัปเดตครั้งต่อไป เรือ Limited ใหม่สองลำโดยลำแรกจะเป็นเรือยอชต์สุดหรูส่วนอีกลำหนึ่งก็เป็นเจ็ตสกีสุดเฟี้ยว แม่งแพงชิบหายโดยทั้งหมดในปัจจุบันก็มีเพียงเท่านี้ถ้าอีเวนท์ที่เกาะเริ่มต้นมาก็จะทำอัปเดตให้อีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม เกือบลืมอานี่โค้ดใหม่ลืมเอาไปใช้กันด้วยล่ะ